สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานนะคะ Big Camera Big Pro Day Hybrid Creators นั่นเองนะคะ ครั้งนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเราเริ่มต้นมาเป็นวันแรกนะคะ แล้วก็กิจกรรมบนเวทีเนี่ยคือบอกเลยว่าน่าสนใจในทุกๆวันเลยค่ะ แต่รอบประชาสัมพันธ์รอบนี้เนี่ยจะมีความพิเศษมากกว่าทุกๆรอบ เพราะว่าเป็นรอบไฮไลท์ค่ะ ที่ใครหลายๆคนรอคอยมากๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะ on ไปทั้งแบบออนไลน์ด้วยนะคะ รวมไปถึงออฟไลน์นะคะเผื่อใครที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่บริเวณตรงลานลิฟต์แก้วค่ะ เผื่อใครที่บอกว่าวันนี้กิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้าง ช่วงไฮไลท์ของเรานะคะ ทุกคนสวัสดีหลาย ๆ คนด้วยนะคะ ไฮไลท์ของเราค่ะ เพราะว่าเราจะมีการประมูลกล้องกัน เผื่อใครที่บอกว่าในทุกๆวันการประมูลกล้องรายละเอียดยังไงบ้าง เราจะมีสินค้านะคะจากทาง Big Camera ค่ะ มาประมูลในทุกๆวันเลย เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะคะ จะมีการเริ่มประมูลกัน หลายๆ คนบอกว่าประมูลแล้วยังไงบ้าง เราจะให้เริ่มประมูลนะคะ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่บาทเดียวเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้น หลังจากนั้นแล้วประมูลกันไปเรื่อยๆค่ะ จบที่เท่าไหร่นับหนึ่งถึงสามนะคะ รายได้นะคะจะนำไปบริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ให้กับสภากาชาดไทย และที่สำคัญเลยนะคะ คุณสามารถนำใบเสร็จเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้ถึง สอง เท่าด้วยค่ะ และกล้องในวันนี้นะคะที่เรานำมาประมูลกันค่ะ เป็นกล้องที่แบบโอ้โห ทางออนไลน์เนี่ยรออยู่แล้วเผื่อใครที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นกล้องที่แบบอยู่ในเทรนด์ตลอดเลยนั่นก็คือกล้อง Canon นะคะ IXUS สองแปดห้า HS นั่นเองค่ะ เป็นกล้องที่หลาย ๆ คนรอคอย เป็นกล้องที่แบบอยู่ในเทรนด์ตลอด สามารถแบบถ่ายภาพได้แบบง่ายมาก ๆ นะคะ โดยที่กติกาการประมูลนะคะ จะมาขออนุญาตแจ้งรายการการประมูลนิดนึงละกันค่ะ กล้องที่ทุกคนเห็นนะคะ อยู่ที่บริเวณหน้าจอมอนิเตอร์ตรงนี้เลยนะคะ มูลค่าของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ในงานนี้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์สามารถร่วมประมูลกันได้ โดยที่เรานะคะจะให้เริ่มประมูลกันค่ะ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่บาทเดียวเท่านั้น bid ขั้นต่ำนะคะคือ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ คุณสามารถ bid ได้นะคะ ขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อย บาท จบที่เท่าไหร่ รายได้บริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ หลายๆคนอยากจะรู้ว่ารายละเอียด detail กล้องเป็นยังไง ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆคนที่ดูอยู่ทางบ้าน ถ้าเกิดว่าใครจะร่วมประมูลนะคะ กติกานิดนึงสำหรับคนอยู่ทางบ้านนะ รบกวนพิมพ์ชื่อนามสกุลมาที่ inbox แล้วก็เอ่อเป็นเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ พิมพ์มาทาง inbox ของทาง Big Camera นะคะ เพื่อยืนยันตัวตนด้วยเนาะ กล้องตัวนี้ที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ คุณสามารถเลือกสีได้นะคะ จะมีสี Silver แล้วก็จะมีสี Black นั่นเองค่ะ ตัวกล้องเนี่ยคือนะคะความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบจุดสอง ล้านพิกเซลค่ะ ซูมเนี่ยสามารถซูมได้ถึง ยี่สิบสี่ เท่า เห็นความแบบเล็กๆ กระทัดรัดแบบนี้คือสามารถพกไปไหนมาไหนได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วมี Wi-Fi เอ็น เอฟ ซี ด้วยก็คือสามารถแชร์ตัวรูปภาพเนี่ยไปยังแอปต่างๆ ได้แบบรวดเร็วด้วยนะคะ รวมไปถึงการถ่ายภาพวิดีโอค่ะ การถ่ายวิดีโอของเขาเนี่ยสามารถถ่ายเป็นแบบ Full เอช ดี นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครพกไปถ่ายที่ไหน ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะเขาจะมีกันสั่นมาด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ มีระบบ auto zoom นะคะ เก็บภาพแบบไม่หลุดเฟรม เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าเวลาถ้าเกิดว่าคุณจะถ่ายวิดีโอนะคะ เขาจะมีระบบ auto zoom คือโฟกัสจำนวนคนที่อยู่ในเฟรมของเขา จะทำให้เวลาคุณถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ เนี่ย ตัวนี้เนี่ยไม่หลุดเฟรมแน่นอนนั่นเองนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนั่นเองค่ะ ตอนนี้ทางออนไลน์พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่าพร้อมนะคะ ทางออนไลน์ อย่าลืมนะ ใครอยากจะประมูลนะคะ ส่งชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์เข้ามาทาง inbox ด้วยนะคะ ตอนนี้แล้วก็ใครที่อยู่ทางบริเวณงานนะคะของ Big Camera Big Pro Day เนอะครั้งนี้สามารถประมูลได้นะคะ เริ่มต้นคือ หนึ่ง บาท bid ขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ ตอนนี้ในออนไลน์พร้อมกันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวตอนออนไลน์นะคะ เราจะขึ้นที่หน้าจอบริเวณหน้าเวทีตรงนี้นะคะ แล้วก็เผื่อใครที่อยากจะ bid นะคะ อยู่ที่บริเวณงานตอนนี้นะ ใครอยู่ที่งานนะคะ บอกก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มประมูลกล้องกันนะคะ จะเป็นตัว Canon นะคะ IXUS นะคะ สองแปดห้า HS ค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่อยู่ในเทรนด์ตอนนี้เยอะมากที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์รีวิวเยอะมากที่สุดด้วย เริ่มต้นประมูลคือบาทเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆคนสามารถมีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้ bid ขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราจะเปิดประมูลนะคะ กล้อง IXUS สองแปดห้า HS ค่ะ ในงาน Big Camera Big Pro Day ราคาเริ่มต้นบาทเดียวเท่านั้นค่ะ เริ่มกันได้เลยนะคะ มาเลยค่ะ ใครอยากจะประมูลนะคะ ยกมือได้เลย ฟังดีๆนะ กล้องตัวนี้ที่ทุกคนประมูลได้ไปรายได้บริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้บริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเลยค่ะ คุณสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่าด้วย ใครอยากจะประมูลนะคะ ยกมือได้เลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะ ด้านบนด้านล่างได้หมดเลยค่ะ ประมูลได้เลย ตอนนี้ในออนไลน์ ห้าร้อย บาทค่ะ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ห้าพัน บาทที่เอ่อทางหน้างานนะคะ ตอนนี้ออนไลน์ค่ะ ราคาประมูลตอนนี้อยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ เชื่อบิวเหอะทุกคนค่ะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบ และถ้าเกิดว่าคุณจะซื้ออยู่แล้วเนี่ย บิวบอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเดินไปที่บูธของเขา แล้วคุณกำเงินเนี่ย เก้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทไป ไม่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเป็นเจ้าของในงานนี้นะคะ ก็คือตัวกล้องนะคะ เป็นกล้อง Canon IXUS สองแปดห้า HS ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเป็นเจ้าของในงานนี้ อ่า คุณสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่า ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทค่ะ มาเลยค่ะ บิวบอกเลยนะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ตอนนี้ วู้ นี่คือชมหน้าผู้ใจบุญออนไลน์ค่ะ สู้กันหน่อย คือถ้าเกิดว่าออนไลน์สู้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย เนี่ย ก็ชนะนะ เออ บิวบอกก่อนเลยค่ะ หลายๆคนนะคะ ที่ร่วมประมูลกันอยู่นะ รายได้เราบริจาค และถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกล้องเนี้ย คุณสามารถเนี่ยนำไปเขาเรียกว่าลดหย่อนภาษีได้ สองเท่า เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคาค่ะ ลดหย่อนภาษีได้ ถือว่าโอเคมากๆ แล้วเราก็ได้นำเงินเนี่ยบริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เราไม่ได้แบบว่ามีการหักค่าใช้จ่ายใดๆนะ คือเอาเป็นว่าประมูลได้เท่าไหร่บริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ มา ตอนนี้หมุนติ้วๆอยู่ ตอนนี้ออนไลน์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะ อ่า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตอนนี้หลายๆคนที่อยู่หน้างานนะคะ อิงที่บิวบอกไปเนาะ ที่บิวแจ้งไป ตอนนี้ออนไลน์ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะ มาเลยค่ะ มีใครจะสู้ไหมคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท ย้ำนะ กล้องตัวนี้บิวบอกเลยว่าเป็นกล้องในกระแส ใครถือบอกเลยแค่ถือก็ชิคแล้ว ถ่ายไปเนี่ย โอ้โห ซูมได้ถึง ยี่สิบสี่ เท่านะคะ มีแบบว่าวิดีโอแบบกันสั่นได้ด้วยนะ รุ่นนี้เลือกสีได้นะคะ Silver ก็ได้ สีดำก็ได้ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะ พี่ผู้ชายท่านนี้ ราศีจับมากๆ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ โอ้โห มา ออนไลน์ค่ะ ตอนนี้ออฟไลน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ เราต้องมองจำนวนเงินว่าเราจะนำไปบริจาคนะคะทุกคน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยหลายๆคนที่แบบมีรายได้เนาะสรรพากรถามหาอยู่แล้วค่ะ เราจะต้องหาที่บริจาคกันอยู่แล้ว และหลายๆคนก็ต้องแบบบริจาคเพื่อลดหย่อนภาษี แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาบริจาคในงานหรือว่าประมูลในงาน คุณคิดดูนะ คุณได้กล้องไปใช้ แถมคุณยังได้ไปลดหย่อนภาษี ซึ่งปกติหลายๆคนเนี่ย เขาเรียกว่าไปทำบุญแล้วก็ขอลดหย่อนภาษีอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยคุ้มค่ะ เหมือนได้กล้องฟรีเลย ตอนนี้หน้างานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ออนไลน์จ๋าสู้หรือเปล่าเอ่ย ใครจะสู้พิมพ์มาเลยค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ก็ได้ แต่ถ้าอยากให้สวยๆ สักแบบ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เออ แต่เอาจริงๆแล้วนะ เราอยากให้ได้แบบเยอะๆอ่ะ เพราะว่าเราอยากเอาไปบริจาค เพราะว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะนึกไม่ออกเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครจะซื้อของอยู่แล้วอ่ะ คุณไปที่บูธของเขา คุณจ่ายตังราคาเนี้ยไม่ได้ลดหย่อนภาษีนะ แต่ถ้าเกิดว่าร่วมประมูลในงานค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย รับบุญไปเต็มๆ รับกล้องไปด้วย ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ตอนนี้มีใครจะสู้ไหมคะออนไลน์ ออนไลน์นี่คือแบบช็อตน้ำไปแล้วนะ ตอนนี้รอแป๊บหนึ่ง รอออนไลน์แป๊บหนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ออฟไลน์นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ สู้ไหมคะ มีใครสู้ไหมเอ่ย ตอนนี้ที่หน้างานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ออนไลน์จ๋าสู้หรือเปล่าคะ กล้องตัวนี้นะ บอกเลยว่าเลือกสีได้ด้วยนะคะ สีเงินก็ได้ สีดำก็ได้ แล้วก็เป็นกล้องที่แบบซูมได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ เท่า มีกันสั่นด้วยคือถ่ายวิดีโอต่างๆได้ แล้วก็มี auto focus ด้วย อ่า ตอนนี้ถ้าเกิดว่าออนไลน์ไม่สู้งั้นบิวจะขออนุญาตนับนะคะ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นับครั้งที่หนึ่งค่ะ อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นับครั้งที่สองนะคะ โอเค ออนไลน์สู้ไหมคะ ถ้าไม่มี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นับครั้งที่สามค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่เลยชมหน้าผู้ใจบุญของเรานะคะ ตอนนี้ตอนแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เราประมูลจบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวในเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะคะ จะพาไปที่บูธของ Canon เนาะนะคะ เพื่อทำการชำระเงินนั่นเองนะคะ เหมือนที่เราบอกไปเลยค่ะทุกคนค่ะ รายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามอบให้กับสภากาชาดไทยเลย เพราะฉะนั้นแล้วเผื่อใครที่ดูผ่านทางออนไลน์อยู่หรือว่าอยู่ที่บริเวณงานนะ วันพรุ่งนี้และทุกๆวันเลยค่ะ จนถึงวันที่หนึ่งกันยา เราจะมีการประมูลแบบนี้ในทุกๆวันช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ รายได้บริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใครพลาดตัวกล้อง Canon ที่เราเริ่มประมูล หนึ่ง บาท พรุ่งนี้มีอะไรน่าสนใจ พรุ่งนี้มีโดรนนะคะ มีทั้งเขาเรียกว่าเป็นเอ่อจากทาง ดี เจ ไอ เขาจะนำมาประมูลกันด้วย ติดตามได้วันพรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ แต่ยังสามารถเดินชมงานได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ กับงาน Big Camera Big Pro Day ค่ะ สวัสดีค่ะ